มาเด้อค่ะพี่น้องเบิง ตำส้มตำค่ะ ตำส้มตำอีกแล้วค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ พริกครึ่งครก
บอเมน
พริกครึ่งครกพี่น้องมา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 
เดี๋ยวสักครู่ครับ
เอามาด้วยนะผงนัวน่ะใส่หลายแซ่บหลายเอามาเลยค่ะ
น้ำตาลก่อน น้ำตาลอยู่ไหนอ่ะ
น้ำตาล
อ๋ออยู่นั่น
โอเคค่ะมาค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ผงนัว
ผงนัวใส่หลายใส่หลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเอาใส่ผงนัวพร้อม
เออตก
ต้องเมนูได้จะอ้วนมาเอาเมนู
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวนะ
ลูกก็ประกาศมาให้
นี่ อยู่นี่ เนี่ย คุณเอ
ใส่น้ำตาลไปทัพพีค่ะ โอ้คือที่แซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะตำส้มน้ำกันกินข้าว
ตำปะเนี่ย
ส้มตำส้มตำ บักพริกเผ็ดตายเบาเรื่องเลยที่มื้อเนี่ย
เอากับโคกไงเนาะ
ขาประจำค่ะครูวรัญยูหลานชายตำส้มค่ะพี่น้องมามามา
อ้าวมีดหาย
ยั่ว
เดี๋ยวนะ
ลักมีดกันดิโอ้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 ระวังมีดระวัง
มีดลักมีดกันจังได้
โอ้รักนี้หรอก
มีดมีขาเนาะ มีดมีขาย่างได้เด้อค่ะพี่น้อง
แล้วแม่นบ่นะ
แม่นครับร่างแต่เมื่อวานนี่ละ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ
อีกจังหน่อยสักกัน
นี่ค่ะเสียงพี่น้องโคมพันแตกโยงเยงโยงเยงอยู่เนี่ยเอา
อ้าวมืองานวะ
บักนาวอันอย่างบุเนี่ย บักสมเวอร์
บักนาวยังมาเนี่ย เอามะนาวเราไม่มีเหรอ
โอ้บักหนาว
นี่ละบักนาว
นั่นแหละบักหนาวแค่นั่นแหละ
ปาด
นี่ละบักนาวของแท้พอ
หนาวไล่เมล็ด
ปาด
หน่วยอันเบียงเดียวพอเลยหน้าบักนาว
เพียงเดียวพอมันบ่
หนาวไล่เมล็ด
แมน
ใส่น้ำตาลแล้วที
ใส่แล้วครับใส่ตั้งแต่พ่อมันนี้
โอเคค่ะ ปลาแดกเด้อปลาแดกแซ่บ ปลาร้าค่ะพี่น้องปลาร้าใส่หลายนัวหลาย เทจ้วกบัดเนี่ย
อัน อย่าว่าเทจวกมันสิเค็ม
หนึ่งทัพพีสองทัพพี โอ้น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง กูนะโอ้
หกไง
ส้มตำส้มตำเมนูเด็ดเบิดทุกมื้อ ยามแมลงค่ะ แซ่บหลายบักกอต้นใด
<laughs> บักกอต้นอันอยู่หนา
เหรอ ต้นอยู่หลังนี่บดยัง
มันน้อยน้อยมันอันมันสุกหมดแล้ว
เหรอแล้วใครไปเอานา
ไปเอามา
อ๋อเหรอโอเค โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องพูดนะเอายั่วปะเนี่ยพูดนะ โว้ ปอดเบิ่งสีพี่น้อง ปืดเบิ่งเบิ่งมาเด้อค่ะมากินน้ำส้มน้ำกัน สีนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องพูดนะ
ส่งสิเด็ดกินปลาแดกอยู่เพราะว่า บ่อยากที่บ่พอปลาแดกปานใด
มาเด้อมาเด้อมากินส้มมะกอใหญ่เด้อค่ะพี่น้องพอ ช่องโคมพันตุลากันนะคะ แซ่บแซ่บสดสดเลยค่ะ
พี่น้องมานี่เพิ่นมาซอยอัน เฮ็ดข้าว เพิ่นมา
เอาเข่าขึ้นเล่าค่ะพี่น้อง
เอาข้าวขึ้นเหล้า
เข่าขึ้นล่องก็เสียงดัง
โอ้
ปาดเบิ่งดูเบิ่งดูสิมเบิ่งดูขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้อง
อืม เอาละ
แซ่บ แซ่บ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 
แซ่บสุดสุด ฝีมือบ่ตก
แซ่บค่ะพี่น้อง ฝีมือไม่ตกเลยเอ้าเทบัว ปาดคือแซ่บแท้
อืม
เผ็ดเผ็ด
อ้าวนี่ละ
เผ็ดเผ็ดเด้อค่ะ
ส้มตำบ่เผ็ดบ่แม่นส้มตำเนาะ
ฮะ
ส้มตำบ่เผ็ดบ่แม่นส้มตำ
ปาดโอ้น่ะ เอาสากออกนะค่ะ
เดี๋ยว <laughs> อัน
พอพี่น้อง
เนี่ย
ขออนุญาตวางสากมันบ่
แม่น
ปาดพูดน่ะ
นี่ละ
มาทานด้วยกันนะคะส้มตำค่ะส้มตำเผ็ดๆค่ะอร่อยอร่อยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ